เบิ่ง แต่ ลองอีกมันก็ อันนี้เป็นแจ่วผงพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีว่าพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อครับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ เมนูสวงอีกแล้วครับบักม่วงเบาบักม่วงน้อยนะครับแต่ว่ารอบนี้จ่ากวางเอาแจ่วมาสองอัน อันนี้เป็นแจ่ว แจ่วบักพริกผงนะครับแจ่วผง อันนี้เป็นแจ่ว อ่าปลาร้าคือเก่าแจ่วน้ำปลาแดกเฮาตอนมาน้ำ แล้วก็เอาอัน เอียงก็คือ <laughs> บักพริกแห้งใส่น้ำ เนาะบักม่วงเบาพี่น้องครับ มีหอมแดงเนี่ยมีตะไคร้เนี่ยนะครับแล้วก็บักเขือ แล้วก็ ใบ ใบหยังก็คือใบมันปูว่าซั่นพี่น้องฝาดๆใส่กันใบบักยมนะครับแกมกันมาพี่น้องครับเมนูส่งๆว่าสิแดกคือส่ง ซองเป็นหน้าผากจ่ากวางพอดีเนาะ เมนูสวงเมนูสวงพี่น้องเอา เอาแนวแซ่บกัน อืม ถึงใจพี่น้อง ใครได้สุ่ม เอาใบบักยมใส่น้ำ ปานซ้ำกินเมี่ยงเนาะพี่น้อง อืม เบิ่ง แต่ ลองอีกมันก็ อันนี้เป็นแจ่วผงพี่น้อง อืม ช่วงเพิ่นออกเด้อครับพี่น้องบักม่วง ที่เข้าหน้าฮ้อนนี่ล่ะ กำลังออก ออกดอก บาดนี้ฝนก็สิตกมาห้ำดอกบักม่วง อืม จะนำนะ อืมอันนี้บักเขือคืนน้อง กัดยากนะเดี๋ยว มาพี่น้อง ลุยต่อ ขอปลาแดกตอนหนึ่งน้อง ปลาแดกเป็นปลาแดกหน่อยพี่น้องปลากระดีบ่ ปลากระเดิด <laughs> เนี่ย เดือนกุมภา มีนา เมษาแล้วก็สิฮอดฮอดแล้ว ที่เข้าสงกรานต์แล้วเด้บาดพี่น้องคราวเดียว ปีหนึ่งปีหนึ่งวนมาแป๊บเดียวครับ มันแดดลงพอดีพี่น้อง อืม เบิดเท่านั้นแค่มันแจ่วประเภทนี้ก็บักม่วงพี่น้อง อืม เบิดน้ำพี่น้อง ให้สิกินเนี่ยสิมากองกันไว้ สินำให้เบิดพี่น้อง อืมเอานี่แล้ว ผง โอ้แดดส่องพอดีพี่น้องเลย มา ลุยน้ำกันครับ ลุยของสม <laughs> เอาหอมไปน้ำหนึ่ง ใส่ อืม อื้อหือ ปลากระเดิดปลากระดี <laughs> มา ลุยพี่น้อง อื้อหือ เอาพี่น้องครับเมนูดีท็อกลำไส้นะพี่น้องเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะดีท็อกลำไส้ว่าซั่นเพิ่นว่า ประจำช่องของจ่ากวางนะครับบักม่วงเบากินยามใดก็สมคักสมแน่คักขนาด <laughs> ดอกมากแจ่วสองอย่างพี่น้องครับแจ่ว ปลาแดกเฮานะครับใส่น้ำตาลไปน้ำเนี่ยแล้วก็แจ่วผง นะครับผสมใส่กันมีพริกเนี่ย มีตะไคร้เนี่ยมีหอมเนี่ยมีบักเขือเนี่ยนะครับผสมใส่กันนะครับฝากพี่ตอนน้องทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆมือนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ